สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปปลาวทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สายวิ่งรูดนะครับก็ในงวดที่แล้วนั้นผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับพี่ๆให้วิ่งรูดเม็ดเดียวไปที่เจ็ดเนาะมาหนึ่งซะงั้นนะครับผมแต่ผมที่ผมเสียดายก็คือว่า สามตัวนะครับพี่ๆสามตัวตรงเนี่ยคือคือผิดแค่เจ็ดกับหนึ่งนะครับพี่ๆเนี่ย คือผิดแค่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะครับ ผลที่ออกเนาะหก สาม สี่ สี่กับหนึ่ง สามเนาะหก สามเลขล่างชุดหกตัวสี่ สี่เลขล่างชุด สี่ตัวนะครับสามตัวสี่ หนึ่ง สามพี่ๆดูดิสี่ เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง สาม แล้วผมเน้นให้ด้วยนะครับน่าเสียดายนะครับพี่ เนาะก็เน้นก็เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด เก้านะครับ มาหนึ่ง สามกับสี่ สี่เนาะแล้วก็หก สามเลขล่างชุดหกตัวนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับสำหรับในสูตรเม็ดเดียว นะครับ ก็นานๆนะครับนานๆจะลงทีเพราะว่าพี่ๆขอมาในสูตรนี้นะครับเนาะงวดแรกก็ได้แค่เสียวนะครับพี่ๆส่วนแนวทางในงวดนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝาก คำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็พี่ๆนะครับสมาชิกท่านใดนะครับอาจจะเพิ่งแวะเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดที่นะครับสนใจก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ ส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเดี๋ยวผมจะลง ลง คิว อาร์ Code ใหม่นะครับเนาะลง คิว อาร์ Code ใหม่ในช่องชุมชนนะครับหน้าหน้าหน้า YouTube นะครับท่านใดสนใจก็เดี๋ยวจบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะลงให้นะครับสำหรับใน คิว อาร์ Code เนาะก็ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มแนวทางฟรีก็เพิ่มเพื่อนนะครับเข้ามาทักทายสอบถามผมได้นะครับก็เป็นรายส่วนตัวนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะ หรือท่านใดที่ยังไม่แน่ใจก็รอติดตามในโค้งสุดท้ายได้นะครับ แนวทางนะครับสายวิ่งสายรูดเม็ดเดียวในงวดนี้นะครับ เม็ดเดียวนะครับสายวิ่งสายรูด ผมให้ไปที่เลขแปด นะครับพี่ๆให้ไปที่เลขแปดนะครับ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปดสี่ นะครับ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า นะครับผมอันนี้สายรูดนะครับ สายรูดเนาะที่ให้ไปสิบคู่เนี่ยคือสายรูดนะครับผม ส่วนสายเจาะ นะครับ สายเจาะ สายเจาะผมให้ไปที่เลข แปดสอง แปดหก แปดห้า แปดสี่ และก็แปดสามนะครับพี่ๆอืมเรียงเลยเนาะแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกนะครับก็ห้าคู่นะครับสลับ สายเน้นนะครับเนาะที่ผมเน้นให้นะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆส่วนเลขสามตัว สามตัวเนี่ยผมให้ไปสองชุดนะครับ ก็จะเป็นในที่ หลักร้อยผมให้ไปที่เลขสองนะครับ สอง แปด ห้านะครับ สอง แปด สี่ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆประมาณนี้เนาะสลับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับเม็ดเดียวให้ไปที่แปดนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก่อนออกไปนะครับพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับแนวทางผมรู้สึกว่าจะปิดกั้นนะครับเพราะว่าพี่ๆบางท่านบอกว่าลงคลิปไปแล้วแต่ว่าพี่ๆสมาชิกบางท่านไม่เห็นนะครับเนาะหลายท่านก็บอกว่าทำไมไม่เห็นคลิปนี้นะครับก็ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะครับกดไลค์ด้วยนะครับเพื่อว่าเปิดการมองเห็นให้เพื่อนๆได้เห็นคลิปด้วยนะครับผมส่วนแนวทางเลขทูปนะครับเดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวผมลงให้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ